กำเหยียดกำเหยียดหนึ่งกำไม่สุดเนาะเหยียดเหยียดดิถ้ามันล็อกอยู่ใช่ไหมฮะ เนี่ยปัญหาที่ล็อกเนี่ยนะนี่มาดูนี่เลย เนี่ยเราใช้อัลตราซาวด์เนี่ยในการตรวจประเมิน ไอ้ตรงเนี้ยที่มันมีการอักเสบคือดำๆตรงน้ำเนี่ยตรงเนี้ยนะเนี่ยแล้วก็ที่มันติดก็คือตรงเนี้ยแหละที่มันหนาตัวขึ้นมา มันเป็นพังผืดที่มันมีการหนาตัวขึ้นมาแล้วทำให้เกิดกดเนี่ยตรงนี้เลยฮะตรงเนี้ยที่พังผืดที่มันหนาตัวขึ้นมาแล้วกดเส้นเอ็นตรงนี้นะ เดี๋ยวเราจะฉีดยาแล้วตัดพังผืดด้วยนะแม่นะ นิดเดียวเนาะไม่ต้องกลัวนะจ๊ะแบมือไว้นะนิดเดียว เนี่ยชัดเจนไหมเห็นไหมดำๆเนี่ยเป็นถุงน้ำที่มันอักเสบแล้วมันกดรัดเส้นเอ็นเนี่ยตรงนี้แหละที่มันเป็นก้อนเลยเห็นไหมตรงนี้เป็นก้อนเลยเห็นไหม ยาชานิดนึงจ้ะแม่จ๋า นิดเดียวนิดเดียวอันนี้ฉีดยาชานะ เห็นไหมเนี่ยยาเข้าไปตรงนี้ นี่ เห็นไหมเนี่ยยาวิ่งเข้าไปนะตรงนี้เราฉีดเข้าปลอกหุ้มเส้นเอ็นนะครับตรงนี้นิดนึง นะแม่นะ ตรงนี้นะที่เป็นพังผืดตรงนี้ มันจะตึงๆหมดนะเนี่ยตรงนี้นะฮะที่มันเป็นก้อนอยู่ตรงนี้เลยที่เราตัดตรงนี้ตรงนี้เลย ตรงที่เข็มตัดอยู่เนี่ยฮะเนี่ยตัดพังผืดตรงนี้เลย ตอนนี้จะเจ็บน้อยลงแล้วนะ
ช้าๆมันช้าๆมันนักมือ
ล็อกอยู่ก่อน แต่กำนี่เหยียดได้มันมีปัญหาเนาะเรียบร้อยแล้วเนอะจบ